กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ส่งผลให้ประชาชนต้องอพยพเข้าพักในศูนย์พักพิงหรือศูนย์อพยพรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ซึ่งอาจเผชิญภาวะความเครียดและจำเป็นต้องได้รับการดูแลด้านสุขภาพจิตเพื่อป้องกันไม่ให้พัฒนาไปสู่ภาวะที่รุนแรงเช้านี้รับฟังแนวทางการดูแลในประเด็นดังกล่าวกับนายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์โฆษกกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกรมสุขภาพจิตสัมภาษณ์โดยพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวรสค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ จากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีมาตรการในการช่วยเหลือด้านสุขภาพแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างอะคะ
ครับในด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ทางกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญเรื่องการดูแลเรื่องสุขภาพจิตของประชาชนที่อยู่ในทั้งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับพื้นที่อื่นๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงรวมถึงประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ที่อยู่ที่บ้านด้วยอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแต่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับเช่นคนที่อาจจะสูญเสียญาติจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยตรงเลยนะครับสูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปนะครับอันนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงหรือ
อืม ค่ะ
อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ช่วยเหลือเยียวยาคนอื่นเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าก็อยู่ในสภาวะการทำงานที่ค่อนข้างเคร่งเครียดนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ผลกระทบเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทางกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับแล้วก็กรมสุขภาพจิตเองเนี่ยก็ได้มีการประสานงานในการจัดการทีมที่เรียกว่า เอ็ม แคท นะครับหรือทีมเยียวยาจิตใจนะครับซึ่งทีม
อืมค่ะ
เอ็ม แคท เนี่ยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วเนาะเวลาที่เกิดวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลงไปอยู่ในพื้นที่ไปอยู่กับประชาชนรวมถึงตั้งแต่การเกิดวิกฤตที่เกิดขึ้นบริเวณภาคใต้นะครับรวมถึงในสถานการณ์ชายแดนตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วก็รอบนี้เนี่ยที่ต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์อพยพพักพิงเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมทีม
ค่ะ
เอ็ม แคท ทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยเข้าไปอยู่กับประชาชนด้วยหมายถึงว่าเข้าไปทำงานร่วมกับประชาชนในศูนย์พักพิงด้วยนะครับก็จะอยู่จนกว่าที่จะมีการปิดศูนย์พักพิงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ เราได้มีกิจกรรมให้ประชาชนนะคะได้ร่วมไหมคะ เพื่อเป็นการคลายความเครียดนะคะ
ครับ ครับเอ่อสำหรับประชาชนที่อยู่เนี่ยแน่นอนมันไม่ได้เป็นการอยู่ที่สุขสบายเหมือนเวลาที่อยู่ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเครียดอยู่แล้วแต่ละกลุ่มก็จะมีความเครียดที่แตกต่างกันออกไปครับสิ่งที่ทางทีม เอ็ม แคท จากส่วนต่างๆเข้าไปทำเนี่ยก็คือการที่เราต้องเข้าไปประเมินคัดกรองเบื้องต้นก่อนว่า ใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงต่อความเครียด
อืมค่ะ
กลุ่มเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า หรือกลุ่มเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองจนเสียชีวิตได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าไปประเมินเบื้องต้น หลังจากที่ประเมินแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคนที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เราก็จะให้ความรู้ด้านสุขภาพจิต สร้างความรอบรู้ไป แต่ถ้าเกิดใครที่มีความเสี่ยง ก็อาจจะต้องมีการให้การปฐมพยาบาลทางใจเบื้องต้น
ค่ะ
ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต หรือในบางรายที่มีการรุนแรง เช่นมีการเสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเอง การเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายอาจจะต้องมีการส่งไปพบจิตแพทย์ หรือต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล ต้องรับประทานยาเพื่อให้ดีขึ้น สำหรับคนทั่วไปนะครับ ที่เราไม่ได้ประเมิน เราก็ยังไปช่วยเหลืออีก ยกตัวอย่างเช่นการทำกิจกรรมกับเด็กนะครับ เราจะเห็นภาพหลายครั้งที่ทีม
อืมค่ะ
เอ็ม แคท เนี่ยลงไปร่วมทำกิจกรรมกับเด็ก เพราะเด็กบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้เล่าความเครียดหรือความรู้สึกที่ตัวเองมี การลงไปทำกิจกรรม เช่นการวาดรูประบายสี การทำกิจกรรมกลุ่ม ให้เขาได้สนุกสนานและได้ เล่าเรื่องราวต่างๆ หรือความรู้สึกเขาออกมาเนี่ย ก็ทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้มากขึ้น
ค่ะ
สำหรับตัวผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับ ที่เป็นกลุ่มเปราะบางของเราเนี่ย เราก็จะมีกิจกรรม เช่นกิจกรรมผ่อนคลาย กิจกรรมฝึกการหายใจ กิจกรรมลดความตึงเครียดต่างๆ ซึ่งก็แล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละศูนย์พักพิงครับ
ค่ะ อืมค่ะปัจจุบันนะคะพบว่ามีประชาชนมีภาวะเครียดหรือว่าเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยมากน้อยเพียงใดอะค่ะ
ครับก็มีมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามปริมาณที่เราคัดกรองขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเลขนี้ก็ยังไม่ได้ถึงจุดสิ้นสุดนะครับ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดเนี่ยก็มีการคัดกรองไปแล้วประมาณเอ่อหนึ่งแสนกว่าราย หนึ่งแสนสามหมื่นกว่ารายนะครับ
ค่ะ
ที่เราคัดกรองไปแล้วก็พบเป็นผู้ที่มีความเครียดสูงเนี่ยประมาณเกือบเก้าร้อยรายนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายเนี่ยประมาณสองร้อยกว่ารายด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีการได้เข้าไปประเมินบุคลากรด้านสุขภาพจิตเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ
ประเมินล่าสุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน รายนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขยอดรวมๆก็จะพบว่าเนี่ยมีคนสักประมาณเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงครับ ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามต่อแล้วก็พยายามจะกระจายในการที่จะดูแลให้ครบคนประมาณสัก สองถึงสาม แสนคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงตอนนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะแล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เน้นย้ำการปฏิบัติงานกับทีมสุขภาพจิตยังไงบ้างอะคะ
แน่นอนครับ ท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์ครับ ท่านให้ความสำคัญมากๆกับการดำเนินการ โดยเฉพาะด้านจิตใจ รวมถึงการดูแลจิตใจ โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางนะครับ เช่นเด็กผู้สูงวัย รวมถึงผู้ตั้งครรภ์และผู้มีโรคประจำตัวต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย บางท่านก็เป็นผู้ประสบภัยเองด้วยนะ ต้องยอมรับ
อืมใช่
นะครับ แล้วก็ตัวเองก็ต้องทำงานอย่างหนัก แล้วไม่ได้หยุดเลย เห็นในศูนย์พักพิงก็คือทำงานวนเรื่อยๆ เพราะก็ต้องมีการสลับกะกันอย่างเหมาะสม มีการสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรเพิ่ม มีการใช้กระบวนการต่างๆ มีทีม เอ็ม แคท ที่ลงไปดูแลเรื่องบุคลากรโดยเฉพาะด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กรมสุขภาพจิตเองก็ได้มีการสั่งการจากท่านรัฐมนตรีในการที่กรมสุขภาพจิตก็จะเป็นแกนนำในการปรับจำนวนบุคลากรหรือปรับระบบ มีการผลิตสื่อต่างๆ เพื่อสร้างความรอบรู้ นอกจากเข้าไปส่งต่อโดยตรงให้กับคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงแล้วเนี่ยท่านก็เน้นย้ำให้มีการสื่อสารกับประชาชนทั่วไปซึ่งรับฟังข่าวสารมหาศาลตอนนี้ครับแล้วก็มีความเครียดตามมีความกังวลตามมีความห่วงใยทั้งพี่น้องทหารห่วงใยทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงด้วยนะครับตรงนี้กรมสุขภาพจิตก็มีหน้าที่ในการที่ต้องไปสื่อสารกับทุกคนให้สามารถจัดการความรู้สึกแล้วก็ช่วยเหลือทั้งตัวเองและคนรอบข้างได้ครับ
ค่ะ อยากจะให้คุณหมอนะคะแนะนำการดูแลสุขภาพจิตสำหรับผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเพื่อคลายความเครียดหรือว่าคลายความกังวลตรงนี้อะค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงนะครับเราก็เน้นย้ำให้ทุกคนเนี่ยเวลาที่มีทีม เอ็ม แคท นะครับใส่เสื้อสีขาวๆมีแถบคาดสีส้มแถบยาวสีส้มเดินหน้าอมยิ้มเนี่ยนะครับก็เข้าไปทักทายพูดคุยได้เลยครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ทางท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็พยายามอยากให้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดนะครับแล้วคนที่อยู่ในศูนย์พักพิงครับก็อาจจะประเมินตัวเองเบื้องต้นนะครับก็คือลองสอดส่องมองหานะครับว่าตัวเองเป็นอย่างไรมีความเครียดสูงมีความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองหรือเปล่าหรือคนรอบข้างมีอาการอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตัวเองมีอาการครับก็อาจจะต้องพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเล่าให้คนใกล้ชิดฟังหรือขอความช่วยเหลือจากบุคลากรที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นนะครับหาทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายตัวเองเบื้องต้นพยายามพูดคุยกับคนอื่นระบายอารมณ์ถึงจะอยู่ในศูนย์พักพิงก็ตามแต่พยายามใช้กิจกรรมทำชีวิตให้ปกติเท่าที่ทำได้มากที่สุดนะครับแล้วถ้าเกิดเราเจอใครสักคนที่กำลังดูมีปัญหาอยู่ก็อย่าลืมเข้าไปคุยกับเขาพูดคุยกับเขาแล้วถ้าเราเห็นความผิดปกติครับอย่าลืมส่งต่อไปยังบุคลากรหรือส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนะครับที่จะช่วยเหลือเขาได้อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับคนที่อยู่ที่บ้านติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองตามข่าวมากเกินไปอาจจะต้องลดลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคงไม่ไหวนะฮะก็จัดให้เป็นเวลาตามที่เหมาะสมว่าเออจะเช้าทีนึงสักห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ตอนเย็นอีกทีนึงเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงค่อยติดตามข่าวต่อเนื่องนะครับแล้วก็ติดตามความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้างที่ติดตามสื่ออย่างใกล้ชิดนะครับก็ลดปริมาณลงหน่อยก็จะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปกติที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าเกิดท่านมีความรู้สึกที่ไม่ดีรู้สึกแย่รู้สึกอ่อนล้ามากๆนะครับหรือว่ามีความผิดปกติทางจิตใจอะไรก็ตามเนี่ยสามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะท่านอยากจะฝากหรือว่ามีคำแนะนำใดถึงประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้ค่ะ
ครับก็อยากเป็นอีกหนึ่งในกำลังใจที่ให้ทุกคนที่อยู่ณตอนนี้ครับหลายคนอาจจะมีความรู้สึกเครียดกังวลเศร้าแล้วก็หวาดกลัวนะครับอันนั้นเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราทุกคนช่วยกันไม่ใช่ดูแลแค่สุขภาพทางกายอย่างเดียวแต่ดูแลสุขภาพทางใจด้วยเราก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยสุขภาพใจที่ดี แล้วก็เพื่อผ่านวิกฤตไปก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมา แล้วก็ทำมาหากิน แล้วก็ดูแลครอบครัวต่อไปได้ แล้วก็อย่าลืมฝากกำลังใจไปให้บุคลากรที่กำลังทุ่มเทและทำงานอย่างหนักทุกคนนะครับ ไม่ใช่แค่ฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงเดียวนะครับ อย่าลืมบุคลากรด้านสุขภาพจิต สุขภาพกายด้วย ทางสาธารณสุขเราก็พยายามเต็มที่ในการดูแลทุกคนให้ได้ดีที่สุดครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วรสโชติพิทยสุนนท์โฆษกกระทรวงสาธารณสุขและโฆษกกรมสุขภาพจิตที่มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ